บรรยากาศยามเช้าๆครับอยู่ที่บ้านอะลางตำบลแข้อำเภออุทุมพรพิสัยจังหวัดศรีสะเกษครับสองมือฝนตกหยุดไปแล้วครับ ครับสวัสดีครับเช้านี้นะครับวันจันทร์นะครับพี่น้องเอ้ยมาเก็บเห็ดนะครับนี่สองดอกแรกเขาครับ
ดอกแรกแหกหมานโหเห็ดโพนได้ค่ะเนี่ย
ผู้สามตัวนั่น อัด เบิ่งทีละครับ
อัดกันออกเลยเด้นี่
เออ เบิ่งครับ
ไม้เก่าอู้ดอกแม่
เอาไปจิ้มนะว่ามันยุ่งกลางเสียนขานั่น
เออ บ่ จังซี่บ่
เออแม่นจิ้มกลาง
แน่บ่ค่อยเห็นเลยนี่
มานี่มานี่มานี่
อ้าวตั้งพุ่น
โอ้โหแนวบ่เห็นก็ยังป่าถือว่า
<laughs>
เออนี่ระวังระวังจ้าจ้าครับ
เออเบิ่งดอก
เฮ้ย
งามๆเนาะ
นี่จะดอกงามๆ อยู่ข้างทางเลยครับ
อุ้ยบ่แม่นเด้นี่ มีจูมันนำ
มันมา
ออกเป็นสี่ดอกแม่
โอ้นี่ดอกไงระวังระวังระวังนี่ดิ โอ้ยยังมีเสืออยู่แม่
โอ้บ่แม่นขาเฮาปาดบ่
ฮาดครับ
โอ้ย หอมแฮงเลยนี่
แมนไปครับ มันมาครับข้างทางครับ แต่คือเสือเห็ดโพ่นนะครับ มันออกอยู่สันเอง
อืม
ไม่หากใหม่เอาเนี่ย
ออกข้างใน
เห็ดปวกยัง เห็ดปวกตาบ ครับ
ออกหลาย
ปุ๊บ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 เห็นว่าได้ดอกอยู่เนี่ย
หลายดอกอยู่ใด
นี่ก็แมนนะก็แมน
ถืกน้ำฝนเนาะ
ได้ปะล่ะ
มันเอาบ่ได้ปล่อยเป็นเชื้อบ่ เพราะว่ามัน
ตอนนี้ได้ปะ
ถืกน้ำฝนมันอ่อนแฮง
โม่ปะ
บ่มันอ่อน
อ๋อ เอา ข้างทางเลยเนาะเฮาหากินข้างทางนี่ตัวนี้
ได้ส่ำนี้
ผืนนาอันชุ่มเย็นครับ น้ำเต็มนาเลย หอมเข่าไหม หอมต้นเข่าครับหลังจากได้รับน้ำฝน ขอที่เด็ดครับน้องโอ้ยเนี่ย กระชากระชา
ช้าๆจังไรมันคาเครือ
วัดฟ้าทับรอบเก็บเลยดีเดียวกันละ
เห็นบ่คะงามเนาะ
ไป นี่แล้ว เดี๋ยว
โอ้
ไปกินบนมือ
มันคาเครือ
ออกแล้วออกแล้วออกแล้วพี่น้อง
ย้อนว่าทางบ่ดี โอ้ยัง
กำลังเกิดแล้ว
กำลังออก โอ้โหขาวเด้นี่แบบนี้
มาเพียครับ
คนก็มาหลายค่ะ
อีกนะ ตอนนี้อยู่ตรงนี้ครับ
คนหลาย
เป็นไข่ดอง กินเลยกินเลย
ที่หน่อย
ครับ
เห็นหลังอ่อนดูงามเนาะ
ตรงนี้ครับ
อุ้ยดี
เห็ดระโงก
เดียว เห็ดหลังอ่อนดู
ดอกงามเลย ดอกกำลังออก ที่ดอกเดียว
มีไข่เดียว ได้เลยแข็งโอ้
ปวกกินหมดแล้ว
ปวกกิน
คำนี้คือเห็ดปวกเดียวนะครับ ดอกเดียว ออกมาแล้วดอกโอเคแล้ว
ฝนตกใส่หมู่บ้านเนาะ
แม่น
เห็นเลยอ่อนๆ
เข้าครับ
ที่เข้าออกเป็นสัญญาณของเห็ดระโงกออก
ดอกต้องครับ หาไปเรื่อยๆครับมื้อนี้ครับเอาเนี่ย ครับนั่นดอกนึงก็งามๆเลยครับโอ้ยสองดอก
สองดอก กำลังกินเลยเนี่ย
เห็ดตับเต่าเห็ดผึ่งข้ามผึ่งท่าม หรือเห็ดตับควายนะครับแต่ละสถานที่แต่ละจังหวัดเกิดบ่คือกันครับ ครับดอกนี้ครับงามๆเลย งามๆ
ของเครือ บ่ตื่นบ่เปิดทางให้เขา
ตกสองหมื่น สอนเลย
บานเลย
เขาพรรษานี่แหละเนาะ
ปาดติโตดอก
ใช่แล้วดอกกระพู
อ๋อ อย่า
เป็นความงามของดอกเขาเนาะ เห็ดรอบ่าวยงสองมือ ได้บ่โอ้โอ้
บ่ได้
ดีแห้งบูด เอาไปแล้วครับเอาเป็นเสื้อ ดอกงามๆเลย
โอ้
โอ้ได้อยู่ได้อยู่
บ่ ได้อยู่
แม่น
เห็นบ่
เปียกน้ำมาซื้อกินได้
ไม่ได้ เห็นบ่
บ่เอาไว้เป็นเสื้อ
โอ
อ๋อ้ แข็งๆ ถือฝนมาว่าน ดอกงามมาดีครับ
พี่สองดอก
ครับตัวเด้อ
พูดไม่เอาไหม
ต้องเอามาที่ดอกเป็นแบบ
สองดอกเนี่ย สองดอก
ฝนมันตกใส่มันมีคนมา พายุเข้าเนาะ ปาด เต็มกระตาเลย โอ้ มาแน่วันนี้ครับเป็นอันนี้ดอกแข็งตันๆเลย
โอ้
โอ้ ครับดอกงามเลย เฮาปาดขาวะแยกขาแยกขากับดอก
เดี๋ยวบ่ได้มันแข็ง
บ่
แล้วค่อยไปแยก
ข้างหลังเต็มเลยครับ ดอกรุ่มหนึ่งดอกทั้งหลายครับ เอานะสวยครับ เก็บมันๆเลยครับวันนี้ดอกงามๆแข็งๆโอ้ แกงนี่เนาะ ดอกสลับนี่ประมาณปล่อยสลับแกงดอกประมาณนี้
แยกเหรอ
เออแยกขาออกมาแล้ว กับดอก
สองดอก
ต้นไม้ลายหมด <laughs> เอา อันนี้ธรรมชาตินะครับ น้องชอบต้องทวงก่อน เนาะ เอา
งามงามเนี่ย จุ่มเลย
ดอกงามอยู่ เอาที่ออกครับวันนี้ มันๆเลย ออกพรรษาเนาะแป๊บเดียวก็แก่
สองมือวะ
แม่ โอ้ ดอกงามเลยพี่ตัวนี้ ยังไงด้วย ถึงแล้วมันก็ตนานี้ครับผม
งาม
ไปทำ
แกงแสบๆเลยเด้นี่
เมื่อกี้มันออกสีเหลืองเพราะมันถูกน้ำฝนนะครับหลังมันเลยออกเหลือง
คือซ้ำบ่าวยงเก็บไต่น้ำเนาะปีน่ะ
แม่น นี่ละ เห็ดตับเต่านี่มันช่างหอมเย้ายวนจริงๆเลยบ่าวยง คะแนนกันลูกเสลาเลยนะผมพูด เห็ดปวกครับ โอ้ เป็ดแกงพอดีเลย แซ่บๆ ครับผมนะครับ เห็ดทอง ครับดอกตุ้มๆครับ
โอ้โทกะตาข่อยว่าแล้วมันเป็นเพราะหยัง
เอาไปหมดเลยก็ได้ครับ
เอาที่ไหนเอาให้จ้ะ
จ้าจ้า
ครับขอบคุณครับ
ข่อยฮู้แล้วเป็นเพราะหยัง เอาไปกินเอาไปกินแบ่งกันกิน
ครับเราบ่ใคร
กันทั้งบ้านอุบลนี่
โอ้เขาชอบแม่นค่ะ
โลละ300 400
แม่นจ้ะเห็ดตับเต่ามัน
บ่ได้อันดอกแข็งดีซ้ำนี่จ้ะ
ผัก
ก็ได้ยังซื้ออยู่
ผักก้างแห้งมากค่ะเห็ดตับเต่าเห็ดตับกล้วย
เป็นยาเขาเจ้าว่าเป็นยา
แม่น
เขากินน้ำนะ
แม่น
จ้ะเอาไปกินเอาไปแบ่งคนในบ้านน้ำเด้อค่ะเนี่ยเอาไปแบ่งกันกินไปบ่เอาไปเมื่อโลดสิได้เมื่อแม่นบ่พี่
สิมื้อ
เต็มแล้วเออเอาไปเลยหนูเดี๋ยวหนูมาคอยหาใหม่หนูได้กินเรื่อยๆอยู่ แบ่งกันไปกินโหดอกนี่กินสามเหือน
เดี๋ยวนี้ตลาดวารินเขาขายดอกสิโลละ300
จ้ะเอาไปแกง
หมานหมาน
หมานครับผู้ให้ก็ให้หมาน
นี่จุ่มๆเอาไป
นี่ดอกกระตาจังสีครับมันยังเข้ากัน
หมอก็เพชรตับคุ้ยแห้งเห็น
เหนียวมาใส่เห็ดเผิ่งตองโดยตรงเนาะ
แม่น
เห็ดปวก
โอเคค่ะ
ไม่ได้ครับบ่ได้ไปทางผุนเนาะให้ บุญทลิกเนาะ
แม่นบุญผลิกเพราะว่ามันหลาย
กลับมาติดโควิดหลายครับ
อืมเอาค่ะแถม
ก็เลยเข้าบ่ได้
เมื่อหันเห็นเขาเจ้าอั่น
ครับครับครับขอบคุณครับ
จ้าขอบคุณค่ะน่ะจ้า
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับผม
ครับ
จ้า
ให้หมาน
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
มีดลงมีด
ครับพี่น้องกลับบ้านแล้วครับเฮา
จ้า โอ้เราก็ได้หลายอยู่ตัวนั้นบ้านแล้ว
ครับ เป็นไงพี่น้องครับวันนี้ม่วนว่าครับผมกับสารันแหละครับเห็ดปวกนะครับพามาหาเห็ดเฮา เปิดประเดิมด้วยเห็ดหยังเห็ดโพนนะครับสองอยู่ข้างทางแล้วก็มาหาเห็ดละโงกเนาะ
แม่
ก็ถือว่าเป็นคลิปดีๆคลิปนึงนะครับในช่วงหาเห็ดเฮากับแบ่งปัน ไทบ้านนั่นนะครับเพื่อนบ้านนะครับเมื่อกี้กับคนบ้านน้องกลางเนาะครับเนาะหูจะกั้นนะครับเรามาหาว่าใครใดก็เลยแบ่งกันไปนะครับเอาไปเลยไปฝากผู้เฒ่าผู้แก่นั่นแหละเนาะ
แบ่งกันกินค่ะ
แบ่งกันกินนะครับช่วงนี้เพราะว่าบ่ยง กินหลายแล้วครับ FC ถามว่าบ่ยงบ่ได้หาขายบ่ปีนี้เห็ดมันออกบ่หลายนะครับ ก็แบ่งๆกันไปนะครับแต่ว่าหาขายเป็นธุรกิจมันก็ คือมันก็บ่คือนะครับเนาะในช่วงภาวะจังซี่นะครับเศรษฐกิจจังซี่ก็แบ่งๆกันไปกินไป ไปโอเคครับสำหรับคลิปนี้เป็นบางเรื่องสักไล กดแชร์กดติดตามจากดาวซ่อนเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมสาวหลานแล้วก็เห็ดปวกกันไปด้วยครับเด้อสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
<laughs> ฮัลโหลยังเหลือที่เห็ดละโงกครับนี่ครับพอได้แกงอยู่ด้วยนี่
อืม
ไข่มันใหญ่นะครับกระหนกใหม่นี่อันนี้เห็ดละโงกขาวครับ โอ้หอมมาเลย
โอ้เห็ดโป่นเวียงหอม
หมุนปลาหมุนด้งมา
อืม
มันฝนตกสองมือซื่อๆดอกครับถ้าบ่ตกสองมือนี่
บูได้แต่จุ่ม
แมนครับไปกลับบ้านแล้วครับ
ปะ มา
บ้านบ่ยงฝนตกแห้งครับเพิ่งยี่ละน้ำเต็มหน้าเลยครับอุดมสมบูรณ์เองครับปีนี้ครับ ครับ ปลาคอดนี่ตัวใหญ่ ปลาเต็มเลยเนาะ นี่ครับ โอ้โหปลาคอมันตัวใหญ่ มันกำลังจะขึ้นนะครับ เผื่อไปว่างไข่ข้างบนนะครับ ปลาเต็มนะครับ ปลาคอมาครับ ปีนี้อุดมสมบูรณ์ครับแต่ต้นปีนะครับช่วงก่อนสิเข้าพรรษาก็ประมาณนี้แหละครับ ฝนดีครับ